สวัสดีครับ วันนี้ หกสิบ วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ วันนี้ผมจะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังในเรื่องของเรื่องของ ROV Esport นะครับ จากเมื่อคืนที่ผมเล่นแล้วก็ไต่ rank ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมจริงๆจะบอกมันมีเส้นบางๆ ระหว่างความที่เรียกว่าเด็กติดเกมกับการเป็นเกมเมอร์นะครับ เพราะจริงๆเราหลายๆครั้งที่เล่นกันนะครับ ผมจะพบว่ามันมีบางคนเนี่ยนะครับถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยพยายามที่จะ call เกมหรือเรียกว่าต้องทำอะไรเป็นอย่างไรบ้าง ในการที่จะมองหาโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะ แต่ขณะเดียวกันนักกีฬาบางกลุ่มหรือคนบางกลุ่มเองเนี่ยจะเล่นเกมแล้วก็ใช้วิธีการคือคือด่าเพื่อนในเกมนะครับเพราะฉะนั้นการด่าเพื่อนในเกมหรือการทำร้ายให้เกมเนี่ยมันไม่สามารถเดินต่อไปได้เนี่ยหรือกระทำร้ายจิตใจกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่การดำเนินการของพวกโปรนักกีฬาอาชีพ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือถ้าถ้าเราอยากที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพจริงแล้วต้องฝึกต้องหัดครับแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นบวกครับไม่ว่าทีมจะตกสถานการณ์ยังไงก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญคือให้กำลังใจทีมและควรช่วยกัน และควรเบรกพฤติกรรมที่ไม่สุภาพ เช่น การด่าเพื่อนในเกม หรือต้องการอะไรบอกเพื่อนในเกมไม่ทำนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทีมเราเนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จได้ และนี่คือ หกสิบ วิกับหนูสปอร์ตไซโคครับ สวัสดีครับ